วิธีฝึกใจให้เบาคือปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ใบไม้เนี่ยที่เขาร่วงโรยหล่นลงมาจากต้นไม้ มันไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ไม่รัก แต่มันหมายความว่าถึงเวลาแล้วใบไม้มันก็ร่วงโรยลงไป มันก็เหมือนกับขันทิเบตเนี่ยแหละค่ะ เสียงขันทิเบตที่เราได้ยินดัง กังวาน และเสียงมันค่อยๆหายไป เสียงมันก็ค่อยๆเงียบไป มันก็เหมือนกับความทุกข์ความสุข ที่มันเข้ามา แล้วมันก็ผ่านไป ถ้าใจเราเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ใจเรามันก็เบาสบาย ด้วยรักจากใจของท่าน ธัญญาณีสวยงามสง่า มีปัญญาอย่างมืออาชีพ